ในเมื่อครู ให้หนูเป็นเอกหนูจะเป็นเอกกว่าคนทั้งหลายให้ครูดู สักเคกาเมจรูเปสิริคลตเตจันตลิเควิมาเนทีเปรัตเทจคาเมตลุวนาคาเนเคหาวัตถุมิเคเตภุมมาจายันตุเทวาชลทลาวิสเมยัคขคันทัพนาคาติหันตาสันติเกยังมุนิวรจนังสาธุโวเมสุนันโต อิมังสุปะพยัญชนะสัพพัญญสังอิทังโอชนะกังวรังจะสอนผู้เชีย ขอถวายเครื่องสักการะนี้ให้แก่ครูเฒ่าแต่เก่าก่อนทั้งหลายที่สอนเวทมนต์ดลวิชาทั้งครูบาอาจารย์เหล่าหลายในโหราศาสตร์ตาวิชาจารย์และครูบาอาจารย์แห่งหมอยาว่านยาชาตรีทั้งหลายทั้งครูช่างครูและสิ่งต่างๆทั้งหลายที่มาประดิษฐ์ด้วยศาสตร์แห่งพระวิษณุกรรมทั้งหลายในไวยสนตวิชาข้าพเจ้าขอทำการถวายเครื่องสักการะนี้ ในเมื่อครู ให้หนูเป็นเอกหนูจะเป็นเอกกว่าคนทั้งหลายให้ครูดู